โยฮัน บากาโยโก ปีกขวาจอมบุกของ พี เอส วี ไอน์ด์โฮเฟ่น กับเป้าหมายที่จะเข้าใกล้กับการคว้าบัลลงดอร์ในอีก ห้า ปีข้างหน้า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง HYDROSPORT ที่จะมาวิเคราะห์เรื่องราวฟุตบอล ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน โยฮัน บากาโยโก ปีกดาวรุ่งชาวเบลเยียมวัย ยี่สิบเอ็ด ปี เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม และเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยให้ พี เอส วี ไอน์ด์โฮเฟ่น คว้าแชมป์ลีกเอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ไปครองได้สำเร็จในฤดูกาลที่ผ่านมา แต่สำหรับบากาโยโกแล้ว เขามีความทะเยอทะยานที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น เขาตั้งใจไว้ว่าในอีก ห้า ปีข้างหน้า ตัวของเขาจะต้องเข้าใกล้กับการคว้ารางวัลบัลลังก์ดอร์ ผมจะพยายามอย่างเต็มที่ และดูว่ามันจะไปได้ไกลแค่ไหน แต่ผมไม่อยากตั้งกรอบให้ตัวเอง ผมแค่อยากจะพัฒนาตัวเองต่อไป บากาโยโกเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังกับสโมสรในเบลเยียม ก่อนที่จะย้ายมาเล่นให้กับ พี เอส วี ไอน์ด์โฮเฟ่น สโมสรดังของเนเธอร์แลนด์ในปี สองพันสิบเก้า ตอนอายุเพียง สิบหก ปี ในช่วงแรก หลายคนยังไม่คาดหวังอะไรมากนักกับบากาโยโก ส่วนหนึ่งเป็นเพราะ พี เอส วี ไอน์ด์โฮเฟ่น มีนักเตะตัวรุกริมเส้นฝีเท้าดีอยู่หลายคนในตำแหน่งเดียวกัน จนกระทั่งปี สองพันยี่สิบสอง บากาโยโกก็ได้รับโอกาสขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของ พี เอส วี ไอน์ด์โฮเฟ่นอย่างเต็มตัว ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ บากาโยโกประเดิมประตูแรกในเกมพบกับสปาร์ตารอตเตอร์ดัมเมื่อเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสาม และทำผลงานได้อย่างโดดเด่นด้วยการยิง สิบสี่ ประตูและทำอีก สิบสี่ แอสซิสต์ในทุกรายการ บากาโยโกมีทักษะการเลี้ยงบอลที่ยอดเยี่ยม ติดอันดับ สอง ในลีกสูงสุดของเนเธอร์แลนด์ โดยเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งสำเร็จที่ เก้าสิบสอง ครั้ง สร้างโอกาสทำประตูมากที่สุดเป็นอันดับ สี่ ที่ หกสิบแปด ครั้ง ยิงได้มากที่สุดเป็นอันดับ สี่ ที่ เก้าสิบหก ครั้ง ด้วยฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นตลอดทั้งฤดูกาล เขากวาดรางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำเดือนของลีกไปถึง สาม ครั้ง และเป็นตัวเต็งของรางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีในระดับประเทศอีกด้วย บากาโยโกเป็นปีกจอมบุกที่มีสไตล์การเล่นฟุตบอลสมัยใหม่ เขามีทักษะการเลี้ยงบอลที่ยอดเยี่ยม สามารถเลี้ยงบอลตัดเข้าด้านในเพื่อจบสกอร์ด้วยตัวเองได้อย่างเฉียบคม บากาโยโกยังมีสปีดที่รวดเร็ว เขาสามารถเร่งความเร็วไปทางริมเส้นแล้วเปิดบอลได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้ บากาโยโกยังมีความแข็งแกร่ง หลบหนีการเข้าปะทะได้รวดเร็ว ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญของปีก เขายังมีทักษะการยิงประตูด้วยเท้าซ้ายที่แม่นยำ แม้จะขณะที่เขาวิ่งอยู่ก็ตาม แม้จะมีจุดเด่นที่น่าชื่นชมมากมาย แต่เขาก็ยังมีจุดที่ต้องพัฒนา นั่นคือการยิงประตูด้วยเท้าขวาของเขายังขาดความแม่นยำ แม้ความสามารถในการสร้างความพลิกแพลงในการเล่นจะเป็นจุดแข็งที่สำคัญ แต่ในบางครั้งก็ทำให้เพื่อนร่วมทีมคาดเดาทางบอลได้ยากได้เหมือนกัน ที่ พี เอส วี ไอน์ด์โฮเฟ่นภายใต้การคุมทีมของปีเตอร์บอส ขึ้นชื่อเรื่องเกมรุกที่รวดเร็ว กล้าเล่นและยิงประตูได้หลากหลายรูปแบบ มักใช้แผนการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง และบากาโยโก้ก็เป็นหนึ่งในตัวอันตรายของทีม สไตล์การเล่นของเขาคือบุกแหลก ชอบให้แบ็คคอยยืนต่ำไม่เติมเกมสูงเกินไป ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นจอร์แดนเทเซ่และเซอร์จินโยเดส ก่อนช่วงที่เดสจะได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่า วิธีนี้ช่วยให้บากาโยโก้มีพื้นที่และอิสระในการเลี้ยงบอลตัดเข้าด้านใน หรือเลี้ยงบอลไปริมเส้นได้โดยไม่ต้องมีคนเติมมาทับตำแหน่ง การมีคนอยู่ด้านหลังช่วยให้เขาส่งบอลกลับคืนหลังได้ตลอดเวลา และทีมมีทางเลือกในการเล่นได้อย่างเต็มที่ ด้วยสไตล์การเล่นแบบนี้ บากาโยโก้มักจะสร้างปัญหาให้กับแนวรับของคู่แข่งอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงบอลลุยไปเอง หรือการเปิดบอลที่แม่นยำให้เพื่อนร่วมทีมทำประตู ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ เป็นฤดูกาลที่บากาโยโก้ทำประตูได้มากที่สุดในทีมชุดใหญ่ ฟอร์มการเล่นที่คงเส้นคงวาและยอดเยี่ยมนี้ มีส่วนมาจากความมั่นใจและอิสระในการเล่นที่ได้รับจากปีเตอร์บอสผู้จัดการทีมปัจจุบัน และปีกจรวดรายนี้ยังยกเครดิตให้กับรุดฟานนิเตนรอยอดีตโค้ชและยังยกย่องเขาว่าเป็นตำนานและเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล ฟานนิเตนรอยมีส่วนสำคัญต่อการพัฒนาทักษะการจบสกอร์ของบากาโยโก้อย่างมาก ทั้งเรื่องการเติมเกมรุก เทคนิคการยิงประตู มุมการยิงและสัญชาตญาณนักล่าประตู และส่วนหนึ่งที่ฟานนิเตนรอยฝึกเขาก็คือการยืนอยู่ในกรอบเขตโทษ เพราะเป็นจุดที่มีโอกาสยิงประตู มากกว่าการยิงไกลจากนอกกรอบเขตโทษ จากสถิติการยิงประตูของฟานนิเตนรอยเอง ประตูส่วนใหญ่มาจากภายในกรอบ สิบแปด หลา ยกเว้นเพียงประตูเดียวจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ ประตูที่ยิงให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ยิงได้จากนอกกรอบเขตโทษ ฟานนิเตนรอยบอกกับบากาโยโกว่า ถ้าคุณอยากยิงประตูมากขึ้น คุณต้องอยู่ในกรอบเขตโทษ คำแนะนำนั้นได้ผลจริงๆ ฤดูกาลนี้บากาโยโกติดอันดับ หก ของกองหน้าในเอเรดิวิซีที่มีจำนวนการสัมผัสบอลภายในกรอบเขตโทษฝ่ายตรงข้ามมากที่สุดถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ครั้ง ผลงานของบากาโยโกไม่ได้หยุดอยู่แค่ระดับสโมสรเท่านั้น โดเมนิโก เตเดสโก ผู้จัดการทีมชาติเบลเยียมยังมอบโอกาสสำคัญให้กับบากาโยโกด้วยการประเดิมสนามให้กับทีมชาติชุดใหญ่ เมื่อเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสาม เขาได้ลงเล่นเป็นตัวสำรอง และทำแอสซิสต์ได้หนึ่งลูก ช่วยให้ทีมบุกไปชนะสวีเดน สาม ประตูต่อศูนย์ หลังจากนั้นเขาก็ได้ลงเล่นต่ออีกถึง เก้า นัด การได้โอกาสลงเล่นให้ทีมชาติเบลเยียมในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ถือเป็นความฝันที่กลายเป็นจริง และเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่สำหรับเขา บากาโยโกเริ่มรับใช้ทีมชาติมาตั้งแต่ชุดเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี การลงเล่นให้กับทีมชาติในปีนี้ เขาจะได้ร่วมทีมกับเหล่าขุนพลมากประสบการณ์ อย่างเควินเดอบรอยและเจเรมี่โดกู สองสตาร์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ รวมถึงโรเมลูลูกากู กองหน้าตัวเป้าจากโรม่าที่ย้ายมาเล่นด้วยสัญญายืมตัว การได้ฝึกซ้อมร่วมกับแข้งชั้นนำเหล่านี้ ไม่ได้ทำให้บากาโยโก้รู้สึกกดดันเลย เขาสนิทกับโรเมลูลูกากูเป็นพิเศษ และยังได้รับคำแนะนำดีๆมากมายจากกองหน้าตัวเก่งรายนี้ และหากพูดถึงเจเรมี่โดกู บากาโยโก้ยังยอมรับว่าโดกู อาจจะมีความเร็วเหนือกว่าเขา และน่าจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกคนหนึ่งเลยทีเดียว ฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงของบากาโยโก้กำลังสร้างความสนใจให้กับสโมสรชั้นนำหลายแห่งทั่วทั้งยุโรป และเป็นเป้าหมายของหลายทีมดังๆ ในช่วงที่ผ่านมาครับ โดยเฉพาะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลสำหรับลิเวอร์พูลมองว่าบากาโยโก้มีศักยภาพที่จะก้าวเข้ามาแทนที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ได้ในอนาคต และอาร์เนอร์สล็อตกุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลก็ยังคุ้นเคยกับฝีเท้าของบากาโยโก้เป็นอย่างดีจากช่วงที่เขาคุมทีมเฟเยนูร์ดในศึกเอเรดิวิซีเนเธอร์แลนด์ และหากย้อนกลับไปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ก็มีรายงานว่าเบรนท์ฟอร์ดยื่นข้อเสนอ สามสิบห้า ล้านยูโร พร้อมเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมอีก ห้า ล้านยูโร ให้กับ พี เอส วี ไอโฮเฟนเพื่อดึงตัวบากาโยโก แต่สุดท้าย ปีเตอร์บอสผู้จัดการทีม พี เอส วี ไอโฮเฟนสามารถโน้มน้าวให้เขายังคงอยู่กับทีมได้ และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมาตลอด ตอนนี้บากาโยโกยังคงมุ่งมั่นกับ พี เอส วี ไอโฮเฟนแต่ก็ไม่ได้ปิดโอกาสของตัวเอง ด้วยความทะเยอทะยานและเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ที่จะเข้าใกล้กับการคว้าบัลลงดอร์ของเขา เชื่อได้ว่าในอนาคตข้างหน้า เขาจะก้าวไปสู่สโมสรที่ใหญ่กว่า และท้าทายกับเวทีฟุตบอลที่สูงขึ้น จนกลายเป็นหนึ่งในสุดยอดปีกอีกคนหนึ่งในอนาคตครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ กดไลค์และกดติดตามช่อง นอกจากนี้อย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนด้วยกระดิ่ง เพื่อไม่ให้คุณพลาดเนื้อหาใหม่ๆ เจอกันในคลิปหน้าครับ